สวัสดีครับ มาพ้อกับบ่าวมุ้ยออนทัวร์ครับ นี่ พามาเบิ่งรถดั้มอีกแล้วครับมื้อนี้ ถอยเทอย่างโหดโหดแหน่จักหน่อย เบิ่งครับทางลงถอยลงไปเท เป็นงานถมที่ครับ กับร็อกกี้ครับ คันนี้น่าจะเครื่องร้อยเจ็ดห้า อยู่ข้างทางดำครับ เรียบร้อย พาลงไปชมเมืองข้างล่างครับ ทางลงอย่างสั้นเลยครับ เดี๋ยวถอยลงมาที่นะครับ เนื่องจากว่านาสิ หม้องเทใกล้สิเต็มแล้วเลยได้ถอยลงครับ เอาหน้าลงมาบ่ได้ ไปเบิ่งรถไถมันดันครับ โอ้ ฝั่งนี้อยากย้อนแสงจักหน่อยครับ ต้องมาชมฝั่งนี้ เป็นงานถมที่ครับประมาณ เกือบไร่ครับ น่าสิถมบ่สูงนะครับ น่าสิถมประมาณนี้แหละ เบิ่งทรงแล้ว อยู่กับ New Holland ครับ ที ที สองห้าศูนย์ โอ้มาแล้วครับ ฮีโน่สมอโอ้หน้ายักษ์ครับหน้ายักษ์สีมะนาว อันนี้เอามาจากอูอินตานครับ น่าจะเครื่องลอยเจ็ดหาหรือเปล่าครับท่านนี้ ก็ ต้องใช้ความชำนาญเป็นพิเศษครับเนื่องจากว่า หม่องถอยลงมาที่ มีความลาดชัน คันนั้นบ่แม่นทีมงานเดียวกันบ่ครับ <laughs> คือเรื่องกลายไปแบบบ่มีหินมีดิน อ๋อฝาท้ายไม่ปิดครับ ฝานกแก้วบ่ปิดครับ <laughs> โอ้ไอ้น้อมาพุ่นน้อ โอ้ มียูทูบเบอร์มาครับยูทูบเบอร์มา ขายเลข <laughs>
ผมเลยจะสี่หานาที
มาอีกแล้วครับ
ก็สวัสดีค้รับทุกท่านครับ
โอ อันนี้เป็น อีซูซุ นะครับ
มีพาเบิงนิวฮอลแลนด์นะครับ
เอ็น พี อาร์ อันนี้น่าจะเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ
ขาดัน
เรื่องของถอยลงครับ
ที่นะครับ กำลังถอยลงมาครับ
บางทีก็อันตรายเลยครับเพราะว่าต้องระวังรถ รถมานำถนนนี่ครับ
เรื่องสั้นนะครับ
แล้วก็รถก็ต้องเบรกต้องดีนะครับถอยลงมา แต่ว่าก็ ไอ้เนี่ย ก็มีหม่องรับครับถอยชนกองดินเลยก็ได้ อ๋ ลงมาเทแบบนิ่มๆครับ โอ้คันนี้แต่งเอา หม้อน้ำมันไฮดรอลิกมาไว้ด้านข้างครับ ว้าควันควัน มาแบบนิ่มๆครับ
โอ้รุ่นนี้แห่งจัง
โอ้โห เก๋าครับรุ่นเก๋าคันนี้
นะครับ
อีซูซุ
แล้วครับมาอีกแล้วครับขั้นนี้ครับ
เค เอส ครับ
รุ่นฟูเลย
เค เอสบ่รู้ว่าเป็นเครื่องหยังครับ เครื่องเดิมหรือเครื่อง
รุ่นฟูเลยครับโอ้เจ้าทั้งหนาลงมาเลยบ่
เครื่องเดิมหรือยกเครื่องใหม่ก็บ่รู้นะครับคันนี้
เจ้าหนาลงมาเลยบ่โอ้กำลังแปลงทางนะครับ กำลังเฮ็ดทาง
รถไถกำลังแต่งทางครับสงสัยสิเอาหน้าขึ้น
เรียนขึ้นทั้งหันเลย ผมเคยมาเรียนขึ้นทั้งของเลย นั่นแปลงทางเลยแปลงทางครับคุณคุณ เจ้าคุณครูครับตาเสียไปละสองหน่วยครับ
<laughs> ตาแตกไปละสองหน่วย
เออตาสี่หน่วย
อ๋อลองเบิ่งความแรงครับเบิ่งความแรง
เอ็ด
เออคือจอดแนวนี้ละบาดนะ โอ้ที่
โอ้เอามองนี้เลย
เอาหนีเลยเนาะ
ว่า
ก็เดี๋ยวว่าสิลองเบิ่งความฟังเบิ่งความแห้งอยู่
ดันขึ้นแน่นี้
โอ้ โอ้เจอรถพ่วงล้อครับโอ้
งานคิดเลย แต่มีทางแรงสายการของเราก็
โอ้มาอีกคันแล้วครับโอ้รถพ่วงแล่นกันเป็นสวนๆเลยครับรถพ่วง
มาแม่นเลย
สงสัยบริษัทเดียวกันโอ้มาอีกคันแล้วครับ โอ้คันนี้ยังไม่ครับเป็น มิตซูบิชิฟูโซนะครับ หัวปลาดุก เป็นน่าจะเป็นเครื่องคอมเร็วหรือเปล่าครับ หก เอ็ม หกศูนย์
คือ คือ
ถือว่าใช้งานได้ดีครับ สิเก่าสิใหม่ก็ราคาเที่ยวส่ำกันครับ ขึ้นอยู่กับฝีมือคนขับครับ ขึ้นอยู่กับใจคนขับครับ สิใหม่จะใหม่จะเก่าก็เที่ยวละร้อยเหมือนเดิม รถใหม่ได้ร้อย รถเก่าก็ได้ร้อยครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ